เดี๋ยวมาไลฟ์กันนิดนึงครับ ชมบรรยากาศการ จะส่งต้นพันธุ์ทุเรียนลงกล่องนะครับให้ทันกับรอบนี้นะ ให้ทันกับรอบนี้นะครับ จำนวนหนึ่งนะครับ ของรอบวันนี้นะครับของรอบวันนี้ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับแล้วก็ ตอนนี้บรรยากาศฝนตกอยู่นะครับ บรรยากาศฝนตกนะแต่เรามีหลังคารองรับอยู่แล้วนะครับก็ ผู้ให้บริการนะครับก็มารับสินค้าแล้วนะครับ กิ่งพันธุ์ทุเรียน ลงกล่องอย่างคุณภาพแบบนี้ให้ดูชัดๆอย่างนี้นะครับ ก็ ใครที่สนใจนะใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับก็ส่งกันอย่างเงี้ยนะครับ สินค้าของเราก็จะมี partner ผู้ให้บริการหลายเจ้านะครับเข้ามารับ ตามรายการ ที่เราเรียกครับผม ใครที่สนใจพันธุ์ทุเรียนลงกล่องนะก็ซื้อง่ายๆนะครับ ผมใส่ การติดต่อไว้ที่โพสละนะครับไว้ที่โพสละ ตอนนี้ก็จะส่งให้กับรอบของเพื่อนสมาชิก ในวันนี้นะครับก็ทีมแพ็คอยู่นะ นี่นะครับ เข้ามาจุดพันเรียบร้อยนะครับ อันนี้อะไร มีแบบนี้นะครับนี่ก็มีการแพ็คสินค้านะครับก็มีเพื่อนสมาชิกสั่งซื้อยาด้วยนะสั่งซื้อยาไปลองใช้นะครับ ตามสูตรลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะก็เดี๋ยวเรา แพ็คอย่างดีเรียบร้อยแล้วล่ะนะแพ็คอย่างดีเรียบร้อยแล้วเราก็รัดสายแบบนี้นะ ให้ดูกันอย่างนี้แหละชัดๆนะครับ นี่นะ จะส่งแบบสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เอาแบบให้มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ไปถึงเพื่อนสมาชิกเนี่ย แพ็คอย่างดีนะครับทำอย่างดีนะครับผม ในรายการการจัดส่งที่ใช้คำว่าย่อมเยานะเพราะว่า นี่แล้วก็ชั่งกิโลนะครับเขียนน้ำหนักแล้วก็มีขนส่งมารับนะครับเพราะว่าต้นพันธุ์ทุเรียนของเรานะครับ เป็นไซส์ถุงขนาดใหญ่นะครับถุงขนาดใหญ่ที่ประมาณสำหรับรุ่นลงกล่องนะครับเพราะฉะนั้นถุงมันจะมีน้ำหนักมากนะครับแต่เราก็ใส่ให้อย่างดีแพ็คอย่างดีให้ดูอย่างนี้บรรยากาศ การทำงานแพ็คซีลสินค้านะครับ ด้วยวัสดุที่เรียกว่า อย่างดีเลยนะ อย่างดีเลยนะทีมงานก็แพ็คนะครับ ขั้นตอนการบริการหรือว่าการแพคเกจจิ้งนะครับเราพัฒนามาตลอดเวลานะครับพัฒนาตลอดเวลาจนตอนนี้ก็ใช้เรื่องเป็นฟิล์มผลละนะครับแพ็คอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าถึงเพื่อสมาชิกเนี่ยก็จะใช้คำว่าสมบูรณ์นะ นะครับ สินค้านะครับก็จะไม่บอบช้ำนะครับเก็บความชื้นนะครับเพราะว่าในถุงเนี่ยเรามีเทคนิคการรักษาความชื้นอยู่ด้านในนะครับ สินค้าไปถึงเพื่อนสมาชิกเนี่ยก็ สมบูรณ์อย่างเงี้ยแหละผมให้ดูได้เลยสมบูรณ์อย่างเงี้ยแล้วก็จะส่งอย่างเนี้ยนะ ใครที่สนใจนะครับกิ่งพันธุ์ทุเรียนที่ คุณภาพสูงนะเราเลี้ยงแบบเกรดคุณภาพนะครับเกรดคุณภาพนะ ต้นพันธุ์ทุเรียนเนี่ยเรียกว่าสามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับสามารถนำไปปลูกได้เลยนะ ตอนนี้ทีมงานก็จะแพ็คอย่างเงี้ยนะครับนี่ มีหลายเจ้านะครับที่สั่งซื้อนะครับนี่มูซังคิงก็มีนะ กล่องก็ใช้อย่างดีนี่ให้ดูหลายๆครั้งเลยนะ การแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้นะครับ เข้าเครื่องแพ็คโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้เนี่ยมันจะไม่บอบช้ำนะครับไม่มีแรงดึงแรงกระชากของคนย้ำไปย้ำมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะรัดทีเดียวตึ้งอยู่เลยนะครับแล้วก็ใช้คำว่าแข็งแรงมากๆด้วย เวลาแต่ก่อนเรามีการรัดเชือกนะ การรัดเชือกมันใช้คนดึงคนลังเนี่ย กำลังมันไม่เท่ากันกำลังมันไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็มันใช้เวลาในการบริหารจัดการ ได้ยากนะครับ เราก็มีเรื่องของเครื่องจักรมาช่วยอย่างนี้เป็นมูซังคิง นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ เก็บอย่างดีนะครับซีลอย่างดีทุกอย่าง ทำแบบพรีเมียมนะทำแบบพรีเมียมนี่ ทำให้อย่างดีนะครับ นี่คือสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับอันนี้เป็นมูซังคิง4ต้นนะ แพ็คอย่างนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศการทำงานนะครับ เราแพ็คด้วยเครื่องจักร พัฒนามาถึงในการแพ็คเครื่องจักรนะครับเพราะว่ายอดสั่งซื้อจากเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศนะครับ ให้ความไว้วางใจเยอะมากนะครับในคุณภาพของเรา เราก็พัฒนาเรื่องคุณภาพการจัดส่งมาโดยตลอดนะครับมาโดยตลอด จนถึงทุกท่านเห็นดูในไลน์นี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาการจัดส่งนะครับให้ ได้มีมาตรฐานนะผมใช้คำว่า เราควรจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกหรือทำอะไรให้มันมีมาตรฐานอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณซื้อของเราเนี่ยมันมีมาตรฐานรองรับอยู่นะครับเรื่องการแพคเกจจิ้ง เรื่องการจัดส่งเรื่องวัสดุอะไรเงี้ยนะครับทำอย่างดีนะ อันนี้ต้นเดียวอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับสั่งต้นเดียวก็มีแบบนี้ก็ได้กล่องนี้ไปนะครับกล่องเราเนี่ยแข็งมากนะผมบิดที่ดู อย่างเงี้ย เป็นกล่องที่แข็งมากนะครับนี่สั่งต้นเดียวก็สั่งนะครับแบบนี้ก็จัดส่งให้ไปนะครับ ทีมงานก็แพคเกจจิ้งนะครับด้วยเครื่องจักรแป๊บเดียวก็จะได้ละนะครับ ดูการทำงานแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เรากล้าไลฟ์สดนะ เรื่องการแพคเกจจิ้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับทุกคนที่เป็นเพื่อนสมาชิกอันยาวนานของเราเนี่ยก็จะเห็นเรา พัฒนาหรือหลายๆคนที่มาที่สวนเนี่ย ก็จะเห็นเครื่องจักรพวกนี้อยู่แล้วนะครับในโซนแพ็คของเรานะครับผู้ให้บริการก็ขนไปนะครับขนไปแบบนี้ แข็งแรงนะครับสมบูรณ์แบบนี้ ใครสนใจผม ใส่ ลิงก์ไปที่โพสแล้วนะก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ให้ดูให้มีความเชื่อมั่นนะครับให้มีความเชื่อมั่นว่าสินค้าที่คุณได้หรือว่าคุณให้ความสนใจและไว้วางใจเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายน้อยมากหรือน้อยที่สุดหรือว่า 100% เลยนะครับไปให้กับ เพื่อนสมาชิกถึงบ้านนะครับเรามีเพื่อนสมาชิก หลายๆท่านนะครับรีวิวให้เรา แกะโพสต์รีวิวอะไรหลายเจ้าแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะ ให้ดูกระบวนการทำงานแบบนี้นี่นะ ต้นเดียวก็ใส่กล่องแบบนี้นะ ต้นเดียวก็ใส่กล่องแบบนี้นะครับ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะ กล่องนี้เนี่ยไปใช้อย่างอื่นได้เพราะกล่องหมูแท่งว่า ผมเคยไปส่งเพื่อนสมาชิกที่ประมาณสัก2-3 เดือนที่แล้วนะครับไปส่ง ไม้ลงกง พันธุ์ทุเรียนลงกงนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกที่ใช้ประมาณเยอะจำนวนหนึ่งนะครับ ผมก็ไปเห็นกล่องเรา อยู่หน้าไปรษณีย์นะครับ ผมก็บอกเอ้ยกล่องนี้มาไงเนี่ยอ๋อมีคนเพื่อนสมาชิกเอามาส่งของกลับมาที่จันทร์ด้วยนะ ใช้กล่องเรานะครับส่งของกลับมาที่จันทร์ผมก็บอกก็ดีนะก็กล่องเราเลนส์แบบแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปกลับไปใช้ได้นะเพราะฉะนั้นสินค้าเวลาคุณเปิดกล่องมาเนี่ยคุณก็เก็บกล่องไว้ใช้ได้นะพูดได้เลยนะครับ นี่ก็จัดเตียง ตามรายการออเดอร์นี่ก็แพ็คเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับ กับรอบเพื่อนสมาชิกตอนนี้วันนี้ผมบอกใช้คำว่าเรามีโปรโมชั่น Saturday Sale นะครับ โปรโมชั่น1วัน มันจะมี เป็นเซตนะครับก็คือมีกบสุวรรณ กบพิกุลกบตะขำ แล้วก็ กบชายน้ำนะครับ ลดค่าส่ง100 บาทถ้าสั่งในภายในวันนี้นะถ้าคุณอยากได้ตระกูลกบหายากๆนะ ค่าส่งก็คิดค่าต้นก็คิดปกตินะครับแต่ค่าส่งเราคิดแค่200 บาท กับของที่มีน้ำหนักปริมาณมากๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แบกรับภาระให้นะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้ สินค้านะครับเรามีโปรโมชั่นให้อยู่นะ เรื่องของการจัดส่ง เพราะฉะนั้นพัสดุที่เราแพคเกจจิ้งเนี่ยเราทำอย่างดีนะครับเราทำอย่างดี ให้ดูกัน อันนี้ขึ้นรถไปแล้วนะครับ นี่ขึ้นรถไปแล้วนะ นี่นะไปแล้วนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเดินทางไปให้กับเพื่อนสมาชิก นะครับ อันนี้เป็น Flash Express นะ Flash Express บอกหน่อยว่ามาจาก Flash Express ใช่ไหม
ครับผมแฟดเอ็กเพรสครับ
Flash Express นะ ก็ไปให้กับ ส่งเพื่อนสมาชิกนะครับก็ อันนี้ของ รายการนี้จะส่งให้กับทาง Flash Express นะครับ ใครที่สั่งซื้อ ได้เลยยินดีครับยินดี ต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็บริการทำอย่างดีนะครับไปอย่างดี พรมอย่างดีอย่างนี้เลยนะเขาก็บริการให้เรานะครับสินค้าเนี่ยเวลาถึงโกดังอะไรเนี่ยเขาก็จะ ถ้าเป็นสินค้าของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับต้องบอกว่าทางผู้ให้บริการเราทุกเจ้านะครับ จะดูแลดีเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า เราส่งกันมายาวนานหลายๆเจ้านะครับแล้วก็โอเคเราส่งกันมายาวนานหลายเจ้านะครับสินค้า จากสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้ก็จะได้รับการบอกต่อให้เรื่องของการ จัดส่งที่ มีคุณภาพนะครับแบบนี้ ทีมงานก็แพ็คไปเรื่อยนะครับอันนี้ของรอบวันนี้นะเดี๋ยวจะมีมาอีกนะครับเรื่อยๆนะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกวันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะครับก็ อากาศดีนะ <laughs> อากาศดีฝนตกทุกวันเลยนะครับตอนนี้ ช่วงนี้เรามีโครงการมีหลายโปรเจกต์มากนะครับ เกี่ยวกับการสร้างสวนนะ เราก็สร้างสวนแล้วตอนนี้ถ้าเป็นแปลงสาขาใหญ่ที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยนะตอนนี้เราก็มีเรื่องของการ ปรับปรุงระบบน้ำ เรามีการขยายเมนท่อด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เป็นระบบ automatic ด้วยนะครับปรับปรุงให้เป็น smart farm smart IT เพิ่มขึ้นนะ ให้ดูแบบนี้นะครับ แล้วก็จะรัดอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้ คือสินค้าเนี่ยแพ็คอย่างดีมากนะผมพูดเลย แพ็คอย่างดีจริงๆ เพราะว่ามันเป็นความไว้วางใจจากลูกค้านะ เมื่อมีความไว้วางใจเนี่ยเราก็ทำให้มันดีที่สุดที่เราทำได้ในเวลาปัจจุบันนะครับ คำว่าดีที่สุดมีสำหรับ ครั้งต่อไปเสมอนะครับเราก็ทำดีตลอดเลยครับ <laughs> แบบนี้นะ ใหญ่เจ้า นี่เคอรี่ใช่ไหม เนี่ยเรามีส่งของเคอรี่ด้วยนะครับนี่เมื่อกี้เราทำแฟลชไปแล้วนะครับนี่ เมื่อกี้ออเดอร์แฟลชเราไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นผู้ให้บริการอีกเจ้าหนึ่งของเคอรี่เรามี partner หลายเจ้ามากนะที่เราจะต้องจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกอย่างนี้นี่ครับอันนี้ของเคอรี่ ถ้าคุณดูไลฟ์เมื่อกี้แฟลชไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเคอรี่ก็จะมารับนะครับ แล้วก็เราก็มีผู้ให้บริการเป็นไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ต้องบอกว่ามีหลายเจ้าที่เราจะส่งให้กับเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศนะ3 partner ใหญ่ๆนะครับเราก็ ดีลดาวได้เยอะมากนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกนะ แบบนี้ ชุดนี้จะไปของเคอรี่นะครับชุดนี้ไปเคอรี่ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ก็คงแบบ ให้แบบได้เห็นบรรยากาศการทำงานนะครับ จริงๆนะครับ มันเป็นวัฏจักรการจัดส่งแล้วนะผมใช้คำว่านะมันเป็นอุตสาหกรรมการจัดส่งของเราเลยนะครับเพราะเราลงทุนเครื่องจักรเพื่อให้สินค้าเนี่ยไปถึงเพื่อนสมาชิกได้อย่างที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดที่เราสามารถทำได้มาปัจจุบันนะครับ ก็พยายามที่จะพัฒนาให้มันมากขึ้นนะอาจจะต่อไปอาจจะมีสายพาน ลำเลียงด้วยนะครับเพราะว่า ออเดอร์จากเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศนี่ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ <laughs> ผมใช้คำว่าเยอะนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่หน้าขายเนี่ยก็จะเยอะมากนะครับวันหนึ่งนี้ออเดอร์เต็มที่เลยนะครับ ก็ ใครสนใจปลูกทุเรียนนะครับหรือว่าจะปลูกใหม่ปลูกซ่อมอะไรแล้วก็หรืออยากจะปลูกสายพันธุ์ที่ใหม่ๆหรืออยากจะปลูกหมอนทอง
ก็ลงที่ยัง
ก็ใช้คำว่าจัดได้เลยนะครับ
ใช่
จัดได้เลย อันนี้ก็มีเรื่องของการ double check ทีมงานก็ double check นะครับออเดอร์นะครับ double check ออเดอร์ให้กับเพื่อนสมาชิกแบบนี้
พูดเดี๋ยวขึ้นไป
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูถึงจุดนี้นะผมต้องจบไลฟ์แล้วล่ะผมกำลังจะทุกท่านบอกว่าผมมีโปรโมชั่นนะ ผมมีโปรโมชั่นนะ ผมมีโปรโมชั่นนะครับ เซตกบตระกูลกบเซตตระกูลกบ กบสุวรรณกบตะขามกบพิกุลกบชายน้ำนะครับ สั่งชุดนี้เฉพาะวันนี้นะครับ ค่าส่งลด100 บาทจ่ายค่าส่งเพียง200 บาทนะครับ สั่งต้นไม้ในคุณภาพที่มีถุงระดับเนี้ยถุงที่มีน้ำหนักเนี้ยมันมีน้ำหนักมากนะครับไม้สไตล์จันทบุรีอ่ะมันเป็นไม้ที่มี ไม้ของจันทบุรีนะครับผมให้ดู character นิดนึงนะทางจันทร์ทางตะวันออกเนี่ยนะครับ ถุงของเราเนี่ยจะดินแกบอะไรพวกนี้เราใช้วัสดุที่ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีน้ำหนักมากนะครับผมให้ดูช่างให้ทุกท่านดูอันนี้คร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวหยิบให้ดูคร่าวๆ เนี่ยแบบนี้นะครับอย่างเนี้ยแบบเอาแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็ประมาณ6 กิโลแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ทางอันนี้คือถือว่าถุงเราใส่เบาแล้วนะ ถุงเราใส่เบาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีน้ำหนักสูงมีน้ำหนักสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าส่งก็จะสูงนิดนึงแต่เราดัมให้นะครับวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนสมาชิก ซื้อไม้ทางจันเนี่ย หรือระยองจันตาดเนี่ย character จะเป็นไม้ที่มีน้ำหนักนะ ถ้าเป็นของเราด้วยเนี่ยถ้าเป็นสไตล์ของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยก็ยิ่งหนักเลยเพราะว่าเรามีวัตถุดิบในการเลี้ยงต้นพันธุ์ทุเรียนให้สมบูรณ์เนี่ยมันอยู่ในนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในนี้มันมีน้ำหนักสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคุ้มแน่นอนคุณคุ้มแน่นอนนะครับ คุณอาจจะเคยสั่งที่อื่นแล้วรู้สึกว่าค่าส่งถูกนะแต่มันต้องใช้คำว่าเขาอาจจะเป็นถุงเล็กนะแล้วก็ถุงเล็กน้ำหนักเบาเพื่อจะส่ง การส่งถึงเพื่อนสมาชิกอาจจะมีคุณภาพอีกระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าคุณสั่งจากเรา แต่ที่ดูไลฟ์นะครับเครื่องจักรหรือวัสดุที่เป็นดินเป็นต้นที่มีคุณภาพสมบูรณ์นะครับใช้กล่องที่มีคุณภาพนี่ มีแกนกลางตรงนี้ด้วยนิ้วผมเนี่ยนะครับ การกล่องบี้ด้วยนะแล้วกล่องเนี่ยระดับที่เรียกว่า แข็งกว่านี้ก็ต้องไปทำลังไม้ละนะแพ็คอย่างดีแพคเกจจิ้งให้รู้เลยนะครับสามารถทำเป็นสินค้าฝากให้กับเพื่อนสมาชิกได้นะอยากจะซื้อฝากใครก็จัดไปได้นะครับแบบนี้ ชุดนี้ไปเคอรี่กำลังแพ็คให้เคอรี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะ ใครสนใจโปรหรือว่าอยากได้แบบนี้ หรือจะสั่งซื้อเพิ่มนะครับเรามีเพื่อนสมาชิกขาประจำซื้อเพิ่มบ่อยมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูไลฟ์นี้ สวัสดีครับ